ถ้าคุณเป็นคนขี้เหงา ไม่อยากฟังเพลงอยู่บ้านคนเดียว ก็มาหาเพื่อนฟังที่เยาวราช ไม่อยากทานอาหารเดิมๆคนเดียว ก็มาทานที่เยาวราช ขาดคนดูแลเอาใจ มาให้PRสาวสวยอยู่เป็นเพื่อนที่เยาวราช
ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน
ไม่ต้องคิดมาก ทุกคำตอบอยู่ที่นี่ที่เดียวที่เยาวราช
ชาย ที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา
มีดนตรีสดผสานอาหารอร่อย
บอกกับฉันเขาร่มสักคัน
คืนนี้เจอกันที่เยาวราชกลางซอยบ้านโนนพิบูลตั้งแต่
แต่ว่าที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน
6 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน
ก็แปลกใจ
สำรองจองโต๊ะที่เบอร์ 0876351655
ท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขาก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม
ดื่มความสุขรับความสนุกกันทั่วหน้า
ลอง ฮุบร่มในมือสักพักท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง
ต้องมาที่เยาวราชนะจ๊ะ
อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้น